หันธรรมยังตังคณิกปัจเวกขณปาทังพนามาเส นิโสจีวรังปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วนุ่งห่มจีวรยาวะเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณหัสสะปฏิฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดความร้อนคังสมักกสวาตาตปสิริงสัพสัมผัส เพียงเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเรือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวะเทวะหิริโกปินะ และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันทำให้เกิดความละอายปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ แล้วฉันบิณฑบาตเนวทวายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายนามันตนายา เพื่อประดับนาวิโภสนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง กายสถิติยานแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุปรติยา แห่งความลำบากทางกายพระมจริยานุกายา พรหมจรรย์อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก้าคือความหิว นาอุปาเทสามิและไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาตาจะเมพระวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติอันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุขด้วยจากมีแก่เราดังนี้ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ คังสมกสวาตาตปสิลิงสปสัมผัสสานังปฏิฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเรือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวะเทวะ ปฏิสันรานารามาทังเพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจากพึงมีจากดินฟ้าอากาศ ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเล่นสำหรับภาวนา ปฏิสังขายโยนิโสกิลานปัจจยเภสัชปริการังปฏิเสวามิ โดยแยบกายแล้วบริโภคเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้ เวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้ว ต่างๆเป็นมูลอัพยาปัจจปรมตายาติ เป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้แล